แป้งเด็กจอร์นสันซึมซับได้ดีกว่าแป้งเท้า มาดูการทดสอบประสิทธิภาพในการซึมซับของแป้งเด็กจอร์นสัน เริ่มจากเตรียมน้ำยาย้อมสี จากนั้นเทแป้งลงในหลอด แล้วจุ่มหลอดลงในน้ำยาย้อมสี จะเห็นได้ว่าแป้งเด็กจอร์นสันมีประสิทธิภาพในการซึมซับได้ดีกว่า